สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่มิงเกิลมอลล์ครับมิงเกิลเนี่ยบอกเลยนะครับเป็นแหล่งนะครับที่รวมสิ่งต่างๆมากมายนะครับของเด็กมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านเกมหรือว่าร้านทำผมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไป ทัวร์หรือว่าไปดูนะครับว่าที่นี่มีร้านอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับเริ่มต้นกันที่ signature นะครับแรกๆที่ทุกคนจะเห็นกันนะครับ ก็น่าจะเป็นสุกี้ตี๋น้อยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกลนะครับแถมยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นข้างล่างด้วยนะครับ ใครชอบสุกี้ตี๋น้อยนะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยก็สามารถนะครับมารอคิวได้นะครับ ครับแล้วก็ข้างหลังเรานะครับจะเป็นร้านสเต็กนะครับ วันนี้ผมรู้สึกอยากกินสเต็กพอดีนะครับ ก็เลยจะอาสานะครับ เป็นตัวทดลองให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับว่าสเต็กร้านนี้เนี่ยอร่อยหรือเปล่าหรือเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทานให้ทุกคนดูตอนนี้เลยครับ
ครับวันนี้เราก็สั่งเป็นสเต็กไก่แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมามานะครับ ก็จะไปทานกันเลยนะ รสชาตินะครับก็ ดูจากสีหน้านะครับ เป็นไงบ้าง อร่อยดีครับทุกคนอร่อยดีครับ รสชาติใช้ได้เลย ครับแต่ว่าก็ <laughs> แอบมีอาการเผ็ดนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าสั่ง spicy ไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับ รสชาติก็ จะออกเผ็ดๆหอมๆนะครับ หอมใบ โหระพานิดหน่อยครับ ทุกคนโดยรวมก็ให้คะแนน 7 เต็ม 10 แล้วกันนะ ต่อไปก็จะพาไปดูนะครับข้างนอกว่ามีอะไรต่ออีกบ้าง ครับที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่ร้านอาหารอย่างเดียวนะ ยังมีร้านยาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำบอกเลยว่าสะอาดมากนะครับ มีที่ฉีดตูดด้วย ใครที่ชอบกินยำนะครับ ก็จะมีร้านยำอาหารญี่ปุ่นก็ยังมีด้วยนะครับ ส่วนสายนมโรงเรียนเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะชอบหนองโพมากๆครับ ครับส่วนด้านข้างเนี่ยยังมีหม่าล่าอีกด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีร้านพวก gift shop ต่างๆโนบิชาก็มีนะครับ นี่ร้านอาหารอีสานเนี่ย บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ผมกินบ่อยมากร้านนี้นะครับ กุ้งเผาอร่อยมากนะครับข้างๆร้านก็จะมีร้านอาหารเกาหลีนะครับ เป็นร้านแบบว่าพวกมาม่าเกาหลีอะไรอย่างนี้แถมยังมีคลินิกจัดฟันด้วยนะครับทุกคน นี่ร้านลูกชิ้นก็มีโรตีชาชักก็มีครับ บอกเลยว่าที่นี่เขาจัดเต็มร้านอาหารมากๆเลยนะครับทุกคน ครับนี่ก็จะเป็นร้าน อาหารตามสั่งหม่าล่านะครับ ตู้กดของเล่นก็ยังมีอีกนะครับ นี่นะครับ อาหารตามสั่งที่นี่บอกเลยว่า ราคามิตรภาพมากๆนะครับ มีเงิน 50 บาท ก็ทานได้แล้วนะครับ มีร้านน้ำอีกนะครับ น้ำเปล่าก็จะประมาณขวดละ 10 บาทนะครับ ส่วนนะครับทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นร้านเกมนะครับ ร้านเกม บอกเลยว่าเครื่องเกมเนี่ยคอมเยอะมากนะครับ นี่มีร้านตัดผมนะครับ เป็นร้านเทนไซด้วยนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าดังใน TikTok มากๆนะครับ แถมยังมีร้านซ่อมโทรศัพท์ ร้านฮอทดอกทอดนะครับ เนี่ยชานมร้านนี้ผมกินทุกวันนะครับ ทุกคนคามูนะครับ บอกเลยว่าชอบมาก ผมชอบกินชาเขียวมากๆนะครับ แถมยังมีร้านไม่ว่าจะเป็นราเมงนะครับของคุณเบียร์นะครับคุณเบียร์ใบหยกด้วยนะ ร้านหม่าล่าก็ยังมีอีกด้วยนะครับ ที่นี่นะครับบอกเลยว่าสะดวกมาก มีลานจอดรถนะครับที่รองรับรถได้มากเลย แต่ว่าอย่าจอดเกิน 4 ชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นโดนปรับตังค์นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับ รีวิว Mingle นะครับว่ามีอะไรกันบ้างก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย